มันคือ Everest Platinum ในส่วนของตัวแถมจี้มาให้เลยเห็นไหมไม่ต้องต่อ Apple CarPlay Android Auto นะ ตัวไฟตัวนี้นะครับเห็นไหมก็จะวิ่งแบบนี้เลยนะเวลาที่มันแบบเปิดขึ้นมา ถ้ามันมาสักประมาณช่วงเกียร์2ต่อเกียร์3เมื่อไหร่เนี่ยหลังติดเบาะแน่นอนปีกนกเปลี่ยนหมดครับล้อยางยางเนี่ยเปลี่ยนไป275ผู้ชมทรายเนี่ยก็เลือกเอานะครับจะวิ่งในทรายในหลุมในอะไรก็เลือกเอาได้เลยนะรูอย่างเงี้ยคือมันคล้ายๆเบาะ Coolmax อะนะครับบางยี่ห้อคือมันจะเป็นเบาะอุ่นด้วย สวัสดีครับผม Max CAR168 นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max CAR168 ก่อนรับชมคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน Channel นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถที่ต้องบอกว่ามันสุดตารางที่สุดของ Ford นะ Everest ในชั่วโมงนี้มันคือ Everest Wildtrak ไม่ใช่นะครับ มันคือ Everest Platinum นะครับ Platinum เนี่ยเป็นรถต้องบอกว่าราคาเนี่ยก็คือ top class ที่สุดแล้วนะครับในบรรดารถ Ford นะชั่วโมงนี้นะคือ2,279,000 บาทนะครับ อันนี้มีสีขาวมุกเพิ่มด้วยก็เพิ่มอีก 12,000 บาท คันที่ลูกค้าเห็นเนี่ยหรือผู้ชมทุกท่านเห็นนะครับ มันไม่ใช่รถเดิมๆนะครับ ใครที่กำลังจะซื้อรถอยู่แล้วมาเห็นคลิปเนี้ยจะบอกว่าเอ้ยรถโอ้โห2 ล้าน 2เนี่ยมันมาสภาพนี้เหรอ มีเบรกมีอะไรมาให้ด้วยนะเหมือน teaser ที่ผมลงไว้ให้ตอนแรกนะครับ เบื้องต้นเนี่ยคันนี้ยังไม่รวมตกแต่งนะครับ ราคารถเปล่าๆที่ผมแจ้งไปนั้นคือราคาเปล่าๆไม่รวมชุดแต่ง ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ระบบเครื่องยนต์ของตัว Everest ตัวนี้กันก่อนนะครับว่าเครื่องยนต์เนี่ย นะมันเป็นยังไงแบบไหน ซึ่งหลักๆ แล้วของ Ford เนี่ยนะชั่วโมงนี้นะคุณผู้ชมจะมีเครื่องทั้งหมดนะครับ จะมีเครื่องหมดก็คือถ้าเป็นดีเซลเนี่ยมีเพียง 2.0 และ 3.0 V6 เท่านั้น ตัวนี้คือ 3.0 V6 นะครับ เป็น V6 คือต้องบอกว่าไม่เหมือนกับเบนซินนะครับ ไม่เหมือนเบนซินนะ ด้วยความที่ว่าเบนซินเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัว twin turbo คือเป็นเทอร์โบ supercharge 2ลูกทำงานพร้อมกัน แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องที่ประกอบมาจากอังกฤษนะครับ ตัวนี้ ตัวข้างบนเนี่ย มีกันความร้อนเป็นโฟมชนิดพิเศษมาให้อยู่แล้ว เพื่อป้องกันความร้อน แล้วในส่วนของตัวที่เป็นแผงท่ออินเตอร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่านะมันเป็นคล้ายๆพวกคาร์บอนนะครับ ตัวนี้มันจะมีน้ำเขาเรียกว่าน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบาแล้วก็มีความทนทานด้วยไม่เสียรูปง่าย แล้วการที่ฟอร์ดทำมาแบบนี้คือ เอาไว้ให้รถมันเป็นลุยได้เต็มที่ในสถานการณ์ที่ลูกค้าเนี่ยขับขี่นั่นเองนะครับ ตัว V6 เนี่ย ความพิเศษของมันเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ให้แรง torque ที่ 600 นะครับ ปกติดีเซลถ้าเป็น 2.0 เนี่ยแรง torque จะอยู่เพียงแค่ 500 เท่านั้น อันนี้แรง torque 600 250 ม้าเนี่ยถามว่าเหลือๆไหมเหลือๆเลยนะครับ พละกำลังของมันเนี่ยถ้าขี่ผมบอกเลยว่า ถ้ามันมาสักประมาณช่วงเกียร์ 2 ต่อเกียร์ 3 เมื่อไหร่เนี่ยหลังติดเบาะแน่นอนสำหรับตัว V6 อันนี้สำหรับคนที่ชอบขับรถทางไกลมากๆ แล้วต้องการสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับที่มีแบบกำลังเครื่องสูงก็จะต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ การวางเครื่องของเขาเนี่ยจะวางคล้ายๆกับตัว 2.0 เลยนะครับ เพียงแต่ว่า มันจะวางลึกลงไปกว่านู้นไม่ได้แล้ว เพราะว่าเนื่องจากว่าเครื่องเนี่ยมันใหญ่และมีขนาดเป็นตัว V นะ V shape ลงไปทำให้เวลาวางเนี่ยเครื่องอยู่ค่อนข้างลึก คันนี้ก็เลยต้องติดในส่วนของตัวกันแคร้งด้านล่างด้วยนะ คันนี้มีกันแคร้ง Hamer ด้านล่างถ้าเห็นข้างล่างเนี่ยเป็นแดงๆเนี่ยคือกันแคร้ง Hamer นะครับ แล้วเหมือนเดิมครับของ Ford เนี่ยก็ทำมาเป็นพัดลมไฟฟ้าไม่มีสายพานมู่เล่จากเครื่องยนต์มาต่อกับพัดลมนะเพื่อไปให้เครื่องยนต์เนี่ยเสียพลังงาน แล้วตัวนี้เปลี่ยนกล่องควบคุม ECU ใหม่ทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่าบริเวณนี้คือแผงควบคุม ECU กล่อง ECU หลักของรถนะครับ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีสายอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วย ไม่เหมือนกับตัว 2.0 นะ 2.0 น่าจะมีเพียงแค่ 2 ตัวนะ ปลั๊กบริเวณนี้อันนี้มีเพิ่มขึ้นมา แบตเตอรี่เนี่ยก็เป็น AGM เหมือนกันเป็น 800 CCA 12 โวลต์ 80 แอมป์นะครับ ตัวนี้ให้กำลัง 800 CCA คือสตาร์ทในที่แบบหนาวๆเนี่ยติดง่ายแน่นอนนะครับ ไดชาร์จ 250 แอมป์เหมือนกัน แต่ตัวนี้ จะอยู่ลึกไปข้างล่าง จะไม่ได้วางเหมือน 2.0 นะ จะอยู่ลึกลงไปข้างล่างนะสำหรับตัวไดชาร์จนะครับ ด้วย เครื่องยนต์เนี่ยก็ไม่ใช่ เขาเรียกว่าเครื่องยนต์มันมีน้ำหนักเบาคุณผู้ชม มันไม่ใช่เป็นเหมือนของเหล็กที่เป็นตัวแบบทั่วไป คือเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นวัสดุประมาณนี้นะครับ เป็นตัว เขาเรียกว่าคาร์บอนนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับตัวเครื่องยนต์ของตัว V6 นะครับ เพื่อให้รถมันเนี่ยน้ำหนักไม่เยอะมาก เพราะถ้ามาใช้เป็นเหล็กด้วยกันเนี่ยแล้วเป็นเครื่องแบบนี้ด้วยบอกเลยว่าน้ำหนักรถเนี่ยจะน่าจะเกิน2ตัน5ด้วยซ้ำนะครับ เบรกก็เป็น electronic brake booster มาให้อยู่แล้วนะสังเกตดูว่าเนี่ยเบรกเนี่ย เป็น electronic brake booster มาให้นะครับ จะเป็นกล่องบริเวณนี้ก็คือเป็นเบรกไฟฟ้านั่นเองนะ แต่ลูกค้าก็ไม่พอดีอะลูกค้าก็ไปเปลี่ยนเป็นเบรก Brembo เดี๋ยวเราพาไปดูข้างล่างว่าเรามีเปลี่ยนอะไรอีกนะครับ คันนี้จัดทรงเรียบร้อยให้เรียบร้อยแล้วนะ การวางน้ำวางอะไรเนี่ยเขาวางใหม่หมดนะสังเกตดูนะครับ วางใหม่หมดตัวหม้อน้ำ upper lower นะครับ วางใหม่หมดเลยนะ แผงแอร์ก็ยังอยู่ด้านขวาเหมือนเดิม พัดลมเป็นไฟฟ้ารวมถึงเปลี่ยนกล่องควบคุมใหม่ด้วยนะครับ กล่องควบคุมตัวนี้พัดลมเนี่ยก็จะมีระดับเบอร์ที่เพิ่มขึ้นจากตัว 2.0 คือต้องมีพัดลมทั้งหมดเนี่ย3เบอร์นะ จาก 2.0 มันมีอยู่ 2 เบอร์นะครับ อันนี้มี 3 เบอร์นะ ก็ช่วยการทำงานที่มันแบบให้เครื่องยนต์มันไม่ร้อนมากนั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนของตัวห้องเครื่องประมาณนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้าชุดแต่งกันบ้างนะครับ ตัวแพลตินัมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนมากลูกค้าผมชอบให้แกะออกนะเขาไม่ชอบ เขาให้แกะ แต่อันนี้คือยังติดเหมือนเดิมนะครับ แล้วกระจังหน้านี่เปลี่ยนใหม่นะผู้ชม กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าที่เรียกว่าเป็นของ Lightning Lightning คือเป็นตัวที่มันจะมีไฟฮะอันนี้มีไฟอย่างนี้นะ อันนี้เป็นไฟนะครับ เป็นไฟจะติดตอนไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟก่อน ตัวไฟตัวนี้นะครับเห็นไหมก็จะวิ่งแบบนี้เลยนะ เวลาที่มันแบบเปิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับ ก็เพิ่มความสวยงามเพิ่มมิติที่ไม่เหมือนกับรถคันอื่นนั่นเองนะครับ กระจังหน้าเป็นชุดของตัววาซูมานะ ตัวนี้เป็นวาซูมาปกติจะเห็นแต่ตัวของ อะไรนะที่เราใส่ประจำอ่ะวิกเตอร์นะครับ ลูกค้าเบื่อแล้วนะ อยากใส่เป็นของวาซูมาด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยก็คือไฟ bi-matrix เราก็ยังมีส่วนของตัวฟิล์มตัวนี้ที่เอามา wrap นะครับ ให้มันดูดุดันขึ้น และฟิล์มตัวนี้ไม่มีผลกับการขับขี่ทัศนวิสัยยามค่ำคืนนะครับ เพราะว่าฟิล์มตัวนี้ทำมาเฉพาะการติดของไฟหน้าเท่านั้นนะครับ ไม่ทำให้ไฟหน้ามัน soft drop ลงนะ เพราะปกติถ้าเอาแบบ ฟิล์มแบบธรรมดาเลยเนี่ยเวลาติดลงไปแล้วเนี่ยมันก็แค่ดำอย่างเดียว แต่ไฟหน้ามันทำงานไม่ได้ด้วยนะครับไฟ biometric จะมีทั้งหมด 3 ดวงคุณผู้ชม 3 ดวงนี้ก็จะทำหน้าที่คือไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ไฟมองด้านข้างนะครับแล้วมันสามารถหรี่แสงดับแสงตัวเองในบางดวงได้เวลาที่มันมีไฟคันอื่นมากระทบนะครับก็ไม่ให้แยงตาเพื่อนร่วมทางนั่นเองนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีทั้งหมด 6 จุดนะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือบริเวณด้านข้าง หมายความว่ารถรุ่นนี้สามารถที่จะถอยจอดเข้าซองอัตโนมัติได้ หรือว่าออกนอกซองอัตโนมัติได้นั่นเองนะสำหรับตัว Platinum แล้วมีระบบเรดาร์ขึ้นมาให้ครับระบบเรดาร์อยู่บริเวณนี้นะทำงานควบคู่กับกล้อง ADAS ที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็ใช้งานในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control นะ คือเอาง่ายๆคือขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างให้นะครับแล้วก็มีคนวิ่งตัดหน้ารถเบรกกระทันหันเนี่ยเบรกให้เองนะแต่ว่าก็มีเงื่อนไขนะครับไอการเบรกกระทันหันให้เองเนี่ยก็คือต้องเป็นแบบกรณีแบบต้องเรียกว่ารถติดๆอ่ะขับขยับไม่ได้เร็วมากนะครับไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ทำการเบรกให้เองนั่นเองนะสำหรับตัวเบรกตัวนี้ ส่วน Adaptive Cruise Control เนี่ยเอาไว้ใช้เวลาที่เราไปเที่ยวแล้วฝนตกมันมีหมอกลงจัดฝนเยอะๆนะมองไม่เห็นทางเปิด Adaptive ใช้เลยคันหน้าไปเราไปคันหน้าเบรกเราเบรกนะครับติดไฟแดงเราติดด้วยจนถึงจุดหยุดนิ่งเอง ทีนี้มาดูด้านข้างครับด้านข้างของคันนี้เปลี่ยนล้อใหม่เป็นขอบ 20 เป็นล้อ Flow Forming พร้อมเบรกนะเป็นตัว Brembo 21Z สีแดงแบบนี้นะครับลูกค้าสามารถ custom เลือกสีได้นะว่าจะเอาเป็นสีอะไรนะครับจานเปลี่ยนขึ้นมาใหม่เป็นจาน 410 แล้วที่เราเห็นแดงๆข้างล่างเนี่ยเป็นโช้คนะคันนี้เปลี่ยนโช้ค Profender ตัวท็อปเลยนะครับเป็น 2.5 เอามาโหลดลง 2 นิ้วด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนยาง 275 แล้วเบรกเดิมมันไม่ดีใช่ไหมดีครับแต่เพียงแต่ว่าลูกค้าเนี่ยนะก็ต้องการให้มันอยู่ที่สุดอะนะครับเพราะว่า save ชีวิตเพียงครั้งเดียวเนี่ยก็เอาเวลาไปหาเงินหาทองได้เยอะกว่านั้นแล้วนะครับเนาะก็ต้องการเบรกที่ดีๆสมรรถนะดีเพราะเบรกพวกนี้ส่วนมากอยู่ในซุปเปอร์คาร์นะครับแล้วเอามาใส่รถเพียงแค่250ม้าเนี่ยมันอยู่แน่นอนนะเพราะว่าระดับ500ม้าไอเบรกพวกนี้มันเอาไปอยู่ในนั้นหมดแล้วมันเอาอยู่แน่นอนนะครับปีกนกเปลี่ยนหมดครับล้อยางเนี่ยเปลี่ยนเป็น275คุณผู้ชมปกติต้องเป็นสีขาวใช่ไหมแต่นี่คือเราเก็บสีขาวไว้ด้านในคือกลับหน้ายางแค่นั้นเองนะครับและให้สีดำอยู่ด้านนอกยาง275เนี่ยใส่ปุ๊บมีปัญหาเลยนะมีปัญหาคือต้องปาดซุ้มครับนะปาดซุ้มเนี่ยถ้าทำโดยร้านที่ไม่มืออาชีพนะไม่ได้ทำบ่อยๆนะครับเราทำกันเดือน100กว่าคันนะครับปาดซุ้มเนียนทุกคันสังเกตดูว่าไม่มีแม้แต่รอยผ่ารอยตัดเลยสังเกตดูนะครับรถราคา2ล้านกว่าแต่งไปด้วยเกือบ3ล้านนะฮะจะให้มันมีรอยมีอะไรไม่ได้นะเห็นไหมนะครับเนียนกริบครับนะเนียนเลย ไม่มีรอยนะครับ สัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าตัวนี้คือ V6 มีอะไรบ้างไม่มีอะไรครับนอกจากคำว่า V6 บริเวณนี้นะครับกล้องรอบคันมีให้โซนส่องสว่างมีให้นะครับตัว ที่เวลามีรถวิ่งมาแล้วขึ้นมาสีเหลืองๆบริเวณกระจกเนี่ยก็มีให้เหมือนกันอันนี้ลูกค้าสามารถปิดได้นะในบางคนที่ไม่ชอบนะครับด้านบนหลังคาเนี่ย wrap สติกเกอร์ดำหมดนะคุณผู้ชมสังเกตดู wrap หมดเลยนะบริเวณนี้ wrap ดำทั้งหมดนะ wrap ดำหมดเลยนะครับให้เป็นดำเงาแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะด้านหลัง ช่วงล่างเป็น Wadlink ครับ Wadlink เนี่ยต้องบอกว่าในประเทศไทยก็มีแค่ 4 Link 5 Link แล้วก็ Wadlink นะครับก็ Wadlink เนี่ยจะอยู่ในรถที่ราคาแบบ 5-6 ล้านขึ้นแต่เนี่ย Ford เอามาใส่ให้ในราคารถเพียงแค่ล้านกว่าบาทเขาก็มีมาให้แล้วนะครับเบรกก็จะมีตัว Brembo 4 pot นะกับเบรกตัวเบรกมือไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับที่อยู่ด้านหลังบริเวณนี้ก็ ทำให้มันเบรกดีกว่านั่นเอง มาดูด้านหลังกันบ้างครับคันนี้เปลี่ยนใหม่มีอะไรบ้างที่เห็นชัดๆเลยสปอยเลอร์ครับสปอยเลอร์อันนี้คือติดใหม่หมดนะไม่ใช่ของเดิมนะของเดิมมันจะสั้นๆนิดเดียวนะคุณผู้ชมอันนี้ติดใหม่ขึ้นมาให้มันดูแบบทรงยาวนิดนึงแล้วก็ด้านหลัง wrap ไฟท้ายเป็นสีดำเงาแบบนี้เห็นไหมให้มันดูแบบดำๆนิดนึงนะทีนี้เรามาดูส่วนตัวด้านในกันนิดนึงนะครับ ด้านในของ ตัวแพลตินัมเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันท็อปสุดตารางแล้วนะถ้าเรามาดูด้านในนะครับ ด้วยพวกนี้เห็นไหมบริเวณนี้นะครับจะเป็นหนังทั้งหมด แล้วก็เดินด้วยด้ายสีขาวประมาณนี้คุณผู้ชม สิ่งที่มีมาให้คือนี่ครับ1 2 3นะเผื่อคุณผู้ชมต้องการขับรถนะแบบไหนปรับเบาะไว้ประมาณไหนก็กด save บันทึก memory ไปได้เลยแล้วข้อดีคือตัวเนี้ยเวลาเราลงจากรถนะครับ เบาะมันจะถอยให้อย่างนี้เลยคุณผู้ชมเวลาลงรถเนี่ยเบาะมันจะถอยไปให้เลย คือถอยไปให้เนี่ยเพื่อให้เราลงรถสะดวกขึ้นพอเราขึ้นมาเรากดเบอร์หนึ่งที่ save ไว้เบาะก็จะปรับระดับมาที่เบอร์หนึ่งเราเหมือนเดิมแล้วเบาะอย่างเงี้ยที่จะเห็นว่ามันมีรูนะครับไอ้รูอย่างเงี้ยคือมันคล้ายๆเบาะ Coolmax อะนะครับบางยี่ห้อคือมันจะเป็นเบาะอุ่นด้วยนะเป็นเบาะอุ่นเบาะเย็นด้วยก็คือสามารถปรับอุณหภูมิได้จากตรงหน้าจอนั่นเองพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยอุ่นให้นะครับนะเป็นพวงมาลัยอุ่นให้นะเห็นไหมเนี่ยพวงมาลัยอุ่นนะขับไปก็อุ่นไปนะแต่ว่าประเทศไทยไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่านะอาจจะได้ใช้ช่วงหน้าหนาวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถือกล้องให้ดู แป๊บหนึ่งนะครับด้านใน เนี่ยเวลาผมสตาร์ทรถขึ้นมาลองดูสิเห็นไหมเบาะมันก็จะขยับมาให้ผมเองนะเนี่ยเบาะขยับมาอัตโนมัติเลยตามที่เราเลือกไว้นะครับในส่วนของตัวหน้าจอของตัว V6 เนี่ยก็จะเหมือนกับพวกของตัว Wildtrak ทั้งหมดนะครับก็มีระดับ AdBlue ให้เลือกเนี่ยเห็นไหม AdBlue วิ่งอีก 10,000 กิโลเมตรนะครับก็จะเอาขึ้นไปอยู่บนหน้าจอแทนตัวนี้ก็ได้นะแทนตัวบาร์นี้ก็ได้นะครับคือเลือกได้ custom ได้ว่าอยากให้หน้าจอมันขึ้นมาเป็นแบบไหนนะครับนะ เราก็สามารถเลือกเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้เสมอไปนะเลือกได้ custom หน้าจอได้นะครับ ในส่วนของตัว แผงบริเวณนี้สังเกตว่าจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมเป็นเบาะนะครับเราสามารถปรับอุณหภูมิเบาะได้นะครับสีฟ้าคือเย็นสีแดงคือเป็นเบาะร้อนตอนนี้มันเบาะร้อนเบอร์3อยู่นะไม่เอาเอาเบาะเย็นนะครับเป็นเบาะเย็นเบาะที่เรานั่งเนี่ยก็จะเย็นอยู่นะแล้วคนหลังสามารถปรับได้ด้วยนะครับคนหลังสามารถปรับได้จะอยู่ปุ่มบริเวณนี้นะเป็นการในการปรับอุณหภูมิเบาะด้านหลังตรงนี้มีมาให้ด้วยใครมีลูกมีเต้าเนี่ยบอกเลยว่าดีมากนะครับเอามาปรับเบาะให้มันร้อนให้มันเย็นได้นะฮะพวงมาลัยเห็นไหมจะมีบอกหมดเลยเนี่ยพวงมาลัยด้วยจะเอาพวงมาลัยแบบ ให้มันแบบเนี่ยมีอุณหภูมิขึ้นมาไหมมันสามารถเลือกได้มันจะมีอุณหภูมิขึ้นมานะครับแต่มันไม่ได้ร้อนเหมือนเตารีดอย่างนั้นนะไม่ใช่นะครับนะก็มาเลือกได้นะว่าจะให้อุณหภูมิประมาณไหนให้เบาะประมาณไหนนะครับเลือกอุณหภูมิเบาะได้นะ หน้าจอของตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมี การลากจูงกับตัวส่องสว่างในโซนต่างๆแพลตินัมเนี่ยนะครับ เห็นไหมรถพ่วงไม่ทำงานนะก็คือจะมีตัวระบบนี้มาให้เลยนะครับ เนี่ยของตัวทำงานของรถพ่วง ถ้ารุ่นอื่นไม่มีนะ มีแค่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็การส่องสว่างในโซนต่างๆเนี่ยก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับ สามารถเลือกได้ว่าอยากให้มันติดประมาณไหนไฟประมาณไหนเวลาที่เรานั่งแคมปิ้งนั่งแบบ ในสวนอะไรเงี้ยจะให้มันติดบริเวณนี้ก็เลือกบริเวณนี้ แต่ว่าต้องดับเครื่องรถก่อนนะ ถึงจะทำงานได้นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นรถที่มีเงินก็ซื้อไม่ได้เลยตอนนี้ เพราะว่าไม่มีรถนะครับนะต้องจองไว้ใครไม่จองเนี่ยมารอเอาเลยไม่มีนะครับ เนี่ยกดเปิด moonroof เปิดซันรูฟมีให้หมดครับสำหรับตัวแพลตินัมนะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวพวกหน้าจอต่างๆ ปุ่มคีย์ลัดมีมาให้เลยนะเขาจะมีในส่วนของตัวแผนที่มาให้เลยเห็นไหมไม่ต้องต่อ Apple CarPlay Android Auto นะ มันจะมีมาให้เลยถ้าเป็นตัว Platinum เนี่ยนะครับเนี่ยมีมาให้เลย เราสามารถกดเลือกแล้วดูแผนที่ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณนี้อะไรเงี้ยก็เลือกสามารถ search ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะขอจบการรีวิว Platinum นะอุ้ยลืมคุยเรื่องนี้เลย เกือบแล้วนะ ระบบขับเคลื่อน สิ่งที่ Wildtrak ไม่มีก็คือ 4A นะ รุ่นนี้มีระบบ 4A มาให้ด้วยก็คือเป็น ขับ 4 แบบ full time นั่นเองนะครับ เป็นออโต้ต้องเรียกว่าออโต้นะ ถ้าเราใช้ 4A เนี่ย มันจะปรับสภาพถนนให้เราเอง หมายความว่าถ้าเราไปขี่เราเลือก 4A ปุ๊บ แล้วเราขี่ลงในทราย ลงในกรวด ลงในดินโคลนเนี่ย เขาจะปรับเองนะครับ อาจจะเป็นด้านหน้า 70 ด้านหลัง 30 50 50 นะ คือแบ่งการทำงานอัตโนมัติ เพราะมันมี G centering หรือเซนเซอร์ที่คอยจับการสั่นสะเทือนของล้ออยู่ด้านล่าง มันจะรู้ว่าตอนนี้มันควรจะวิ่งอยู่โหมดไหนนั่นเองนะคุณผู้ชมกับตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการปรับโหมดก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ยาก คนที่ไม่รู้บางทีไม่รู้แบบพี่ไม่รู้ขับ4ตอนไหนนี่พี่หมุนนะครับ หมุนปุ๊บเนี่ยหน้าจอจะขึ้นเลยว่าเราจะไปโหมดไหนถนนลื่นโหมดคอล่อง ถ้าไปเลือกโหมดทรายเนี่ยก็เลือกเอานะครับ จะวิ่งในทรายในหลุมในอะไรก็เลือกเอาได้เลยนะ บางคนไม่รู้ก็เนี่ยกดหมุนเอาครับ ไม่ต้องรู้อะไรเยอะเลย คือเลือกได้เลยนะครับ แล้วการขับขี่เนี่ยเป็นการเปลี่ยน 4H นะ ก็คือขับ 4 ความเร็วสูงแบบ Shift on the fly หมายความว่าเปลี่ยนที่ความเร็วสูงได้เลย เราวิ่ง 120 เราเปลี่ยน 4H ได้เลยนะครับ วิ่ง 104 เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้แต่ยังไม่เข้า ต้องถอนคันเร่งออกให้เหลือ 120 นะครับ แล้วเรื่องของการขับขี่กลางคืนเนี่ยทัศนวิสัยนะ ไฟหน้าออโต้ให้เองด้วยดับเองเป็นบางดวงอะไรเงี้ยเนี่ยมีสัญลักษณ์ไฟหน้าตัว A บวกขึ้นมาเป็นออโต้เนี่ยก็คือไฟหน้าไฟสูงพร้อมทำงานออโต้นะเรียกไฟสูงออโต้นะพร้อมทำงานมาให้นะครับ เกียร์ 10 speed ขึ้นเขาลงดอยไม่ต้องกลัวครับ ใช้เกียร์ลบเกียร์บวกได้ก็คือเป็นการ change เกียร์เหมือนเกียร์ธรรมดาได้นั่นเองนะครับสำหรับตัวแพลตินัมนะที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือไร้สายมีให้หมดนะครับโอเคนะครับก็จะขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับจะซื้อรถก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างหรือโทรหาผมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงวันนี้ลาไปก่อนผู้ชมสวัสดีครับ